เรารอพลุนะครับ เสื้อแดงนะครับ น้ำจิ้มไก่ตาแม่จะนอนส่งเข้าประกวดนะครับ <laughs> นี่ครับ มาเจอกับน้ำจิ้มนะครับซีฟู้ดพันท้ายนรสิงห์ มาดูสองน้ำจิ้มนี้ เสิร์ฟไปแล้วครับน้ำจิ้มไก่พันท้ายนรสิงห์ต่อสิงห์ว่าไงว่าไง ไม่ข้ามครับ รายการนี้เนี่ยใช้ลูกเผลอ ไปครับ โอ้โห เกมไวหรือโกงครับครับ อันนี้ นี่น้ำจิ้มไก่ตาแม่จะนอน อ่า ไม่รู้เล่นแบดหรือเล่นปิงปองกันตอนนี้
การแสดงเริ่มขึ้นแล้ว
อันนี้ของแม่ ว้าว
ขอดูด้วยตาเปล่านะ
อืม ก็ระดับโลกเนาะ ออกได้ไหมพี่ อดทนหน่อยพี่ ให้ชุดนี้จบก่อนก็ได้ครับ โอ้โห สดไหม
มองมองผ่านโทรศัพท์ไม่สวย
ไม่สวย
ต้องมองตาเปล่านะเต้ย
จะร้องไห้ปะ
โอ้สวยจัง
สวยไหม อย่าร้องไห้เลย สวยไหม โอ้โห
มี The Ghost มาเล่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมเลย อาการเป็นยังไงเมื่อคืน
ฝันครับ ฝัน
อืม
มีผู้หญิง เหมือนผีแล้วมั้ง
อืม
เป็นผีกันเนี่ยไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกที
อืม
มีผู้หญิงแบบ
ผู้หญิงผมยาวผมสั้น
มาจับมือ เหมือนว่าขี่เราอยู่
โอ้โห เฮ้ย
จำได้ประมาณนี้
อันตรายนะ ไอผู้หญิงผมสั้นผมยาวอะไรประมาณไหน
แล้วแล้วตอนในในความฝันน่ะ ผมจะวิ่งอ่ะ
เออเออวิ่งหนีไหม
เออแต่มันวิ่งไม่ได้
ทันไหม
มันหลับต่อ
ผัวอีแหม่ม
อืม <laughs> กำลังจะเล่าเรื่องผี
มีแค่นี้เลยครับพี่
เออ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมกำลังจะออกแบบนัดกันมา
แต่เก่าจริงโรงแรมแม่งแบบเก่ามากเลยข้างใน
อืม ก็นะ เป็น ghost ครั้งแรกตั้งแต่เที่ยว คือตั้งแต่เรามาเที่ยวเราไม่เคยเจอ ghost เลย
แล้วตื่นเช้ามาฝันว่าไอ้นิวมาขอตังค์ร้อยหนึ่ง
เอ้า เมื่อคืนนอนห้องอะไร เบอร์อะไร
สามศูนย์สี่
กูจะซื้อหวย จบ สามศูนย์สี่ออก คือคือรางวัลที่หนึ่งเลย กูบูชากุมารเต้ยเลยอ่ะ
แล้วกูมาทาสีให้ใหม่ถ้ากูถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
เฮ้ย พูดแล้ว
เออกูมาทาสีให้ใหม่สีขาวเนี่ยอ่ะมันจะหมดสักกี่กระป๋องไอ้เหี้ยดำปี
นั่นก็ <laughs> อะไรวะเนี่ย
ไม่
เอ้ย ไม่แน่นะ ถ้าเขาชอบอยากได้สีใหม่เขาอาจจะให้รางวัลที่หนึ่งก็ได้นะคะรอดู
ไม่นั้นก็อยู่ดำๆไปอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคมา
จะได้คนจะได้เห็นง่ายๆหน่อยสีขาว
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะคะ
ไป
ส่งตัวแทนไปนะคะตอนนี้ สวนน้ำ การ์ตูนเน็ตเวิร์ก <laughs> แบกไปเลยค่ะ ฉ่ำๆค่ะ ลงนี่ใช่ไหม
เออลงนี่ใช่ป่ะพี่
โอเค
ลงตรงนี้ใช่ป่ะ
เดี๋ยวรอดูพวกนางมา แบกไปเลยค่ะ
ไว้แท็กซี่ติดมาก
ฉ่ำๆมีลิฟต์ <laughs> เสียงกรี๊ดใครวะ ร้องเป็นคนป่าเลยสู
มันมืด มันมองไม่เห็น
<laughs> กรีดมาตั้งนาน
ขอบคุณครับ
กรีดดังกว่าเพื่อนเลยนะ
ร้องไปงั้นแหละ ขอบคุณมากพี่ พอแล้วมั้ง
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ไปเล่นพวกทะเลก็พอแล้วไม่เล่นแล้ว
<laughs> ร้องจะ ร้องไม่ไหว
มัน มันมืดมันมืดแบบ เหมือนดับไฟปุ๊บมองข้างในไม่เห็นเลย
ไอ้เมื่อกี้มันมีไอ้เด็กฝรั่งลงมาเงียบกิ๊บเลย <laughs> ฝรั่งสองตัวไอ้สองตัวนี่กรีดมาจากอุโมงค์เลยรู้เลย
ไม่เท่าไหร่ได้หรือเปล่าไม่เท่าไหร่พี่นะ
<laughs>
เวลามันเข้าช่วงเนี้ยเธอ มันมืดมันเป็นท่อมืดแบบเออเขาทำทาสีดำแบบเหมือนเหมือนดับไฟอ่ะแล้วโผล่มาที่ขาวพางเลยอ่ะ
เอาเหรอ โอ้โห เอาเหรอ ไม่ชอบแบบนี้ไม่เอา ไป
ดีนะที่เธอไม่ขึ้นเอาโอ้ย
ไปสไลด์นู่นไป โอ้ยทีแรกก็บังคับฉัน ไอตัวนี้นะบังคับเลยไอตัวนี้เลย
ไม่จูไอ้ที่ไอ้เต้ยแข่งกับเราปะล่ะ
ไปจูแมนจี้เจอเออยางนอนอ่ะสนุกไป
ไอ้ที่ยางนอนอ่ะนั้นไม่เสียว มันตรงไหนอ่ะ
ก็เห็นฝรั่งถือขึ้นไปตรงนี้ไง ถามเขายังอ่ะ ตอนนี้จะเป็นโซนซอมบี้แลนด์นะคะ มีอุปกรณ์ใส่หมวกใส่ อ่ะ ผ้าเรียบร้อย หมวกกันน็อกเอ่ยอะไรเอ่ยพร้อมนะคะ เดี๋ยวรอสองหน่อนั้นลงมา ว่านางจะกรีดอีกไหม <laughs> เริ่มแล้วมันเริ่มมาแล้ว
เราก็หาเรื่อง เรื่องคือเกี่ยวหรอ หรือไม่ก็รอคู่กับพี่เด่น เขาเดือน ไอ้แม่ เอ้าไม่ได้ บ้านบ้านแล้ว มีพี่บ้าหรือเปล่า เพราะมันถ่ายใกล้ๆก็ได้นะพี่
ตรงนั้นเหรอ
ใกล้ได้
อ๋อ เดี๋ยวเรากำลังปล่อยตัวมาแล้วนี่เรียบร้อยสองหน่อเอาแล้วกรีดมาก่อนเลย เออ โอ้ยลูกน้อย <laughs> ลูกน้อยหอยสังตายตายตาย
ไม่ไอ้เต้ยอยู่หลังนี้เมื่อกี้
เขาอยู่นี่สองอัน เล่นสองสามอันเหนื่อยหอบ
พอแล้วไม่ไหวแล้ว เราวางแผนกันเจอแล้วว่าเล่นน้ำทะเลนี้เสร็จแล้วก็มาล่องนี้ล่องนี้
เออ เล่นเบาๆโอ้
แล้วก็ จริง
นี่โซนสบาย เล่นสบายแบบโหนี่แหละ จุดศูนย์กลาง สนุกแน่วันนี้ มาแล้วคลื่นมาแล้วจ้า ส่วนนักกีฬาของเราก็กินข้าวกันไปก่อน
Welcome to the Mega Wave Zone.
<laughs> เริ่มไม่ไหวแล้วสี่โมงเย็น
A safety reminder to everyone. For your safety,
เอ อมา
especially if you can't swim, please make sure to wear a life jacket or bring tubes before going to the deep zone.
แล้ว
Thank you very much for your cooperation.
ทำไมมันเมารู้ป่ะ มันไม่กว้างทะเล ที่มันไม่เมา
Have a great day!
มันมองแนวกว้างได้เธอนึกออกไหม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mega Wave Zone
มันเหมือนเนี่ยที่เมาอ่ะเหมือนเรือถ้าเรามองใกล้ๆมันจะแต่มันมีแค่นี้มันเลยก็เลยเมา
สำหรับลูกค้าท่านใดที่ว่ายน้ำไม่เป็นหรือว่ายน้ำไม่แข็ง กรุณาใส่เสื้อชูชีพก่อนลงเขตน้ำลึกของเราด้วยนะคะ
มาขึ้นมาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
เราเล่นคอยมาเตอร์เลย แบตก็หมด
อืม
อืม อืม
Now that we have the instrument of destruction, our family legacy will be fulfilled. The Spirit will
มันทะเลจริงนะพูดถึงนะแต่แค่มันสะอาด มองคลื่นนะนะ ไปไปเวียนหัวแล้วก็ไอ้เมา ตรงไอ้น้ำพุอ่ะ มันเหมือนยืนอยู่ตรงฝนตกอ่ะ ได้ดูนักกีฬาสองคนนั้นกินข้าว <laughs> ร้องจะมาจะมาไปยังไง <laughs> ไม่เสียตังค์ไม่ดีขึ้นเลยเนี่ย <laughs> เดินสองรอบก็จะ บอกไม่ไหวแล้วพี่ <laughs> เดินยิ่งกว่าเดินสวนสนามเนี่ยครึ่งกิโลแต่ละรอบอ่ะ
เป็นนอนแน่ เป็นไรร้อยเดียว ก็เดี๋ยวพี่โอนให้นะสองพันหกนะ
คนกันเองพันห้า <laughs> อุ้ยได้อีกอุ้ยใจปั้มด้วย
ปกติมันไม่เคยพูดกับแม่บอกพี่ผมเลี้ยงเองแต่เมื่อกี้ผมเหลือร้อยเดียว
<laughs> รถเสร็จยังอ่ะ โอ้โหงั้นเที่ยวงั้นเที่ยวต่อเลยงั้น <laughs> กลับไปก็ไม่ได้ทำงาน
เนี่ยแบ่งคนละครึ่งเวลากินอ่ะ แบ่งเลยแบ่งก่อนเลย กินจะ ละ
โอ้ยแค่หมูกรอบก็กินเถอะสูอย่าไปแย่งกัน กินโลดไม่ต้องเกรงใจดีกว่าเหลือ เออ กินหมดก็ดีใจแล้วอ่ะ กับข้าวจานละสามร้อยวันนี้ โอ้กินเกลี้ยงเลยเก่งมาก มันต้องหมดแล้วแหละจานละสามร้อย
ข้าวตกไปละห้าบาท
นั่นแหละพ่อให้ทำนาอยู่บ้านไม่รู้จักทำ รสชาติใช้ได้ไหมหมูกรอบข้าวผัดอะไรเออใช้ได้เนอะ
ไม่อร่อย
เพราะว่าเราถือมาเราได้กลิ่นหอมแล้วว่าน่าจะโอเคอยู่
Can't believe my dad saying someone who's trying to
ไปเหอะเพลินหนาวแล้วเราเข้าใจ แต่กินข้าวหมดแล้วไปแล้ว
What's most
ตอนนี้ไปเช็คอินโรงแรมก่อนตอนนี้ไม่ได้เช็คอินเลย
is an infinite enigma
เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าอุ่นๆแล้วค่อยออกมา เดินตลาด
I with two hands.
ไปเดินงานนั่นแหละได้ที่บอกอ่ะ
Then he followed the
เดินขนมด้วยไม่ได้กินขนม
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราจะออกไปเลยนะคะทุกคน วันนี้มาเที่ยวแบบ
เดี๋ยวไปดู
แปลกๆรอบหนึ่ง เที่ยวแบบ ฝรั่ง
ต่อไปก็เป็นงานวัดที่เที่ยวไทยแล้ว
อ่าต่อไปก็ไปเที่ยวงานวัดละ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นจ้า